สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักเทรดทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแจกกลยุทธ์การเทรดทองคำนะครับด้วย AD Line Indicator นะครับ ซึ่งกลยุทธ์นี้นะครับก็จะสามารถ take profit ไปได้ สามร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับภายใน หนึ่ง ปีนะครับ หลักการก็จะเป็นการช้อนซื้อทองคำในจังหวะที่ เหมาะสมที่สุดตาม Signal ที่ AD Line Indicator ได้แจ้งกับเรามานะครับอ่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูครับ ก่อนอื่นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จัก Indicator ตัวนี้นะครับ เจ้า AD Line Indicator นะครับจะถูกสร้างโดยคุณ Marc Chaikin นะครับ หน้าตาของมันนะครับก็จะละม้ายคล้ายคลึงกับ อาร์ เอส ไอ นะครับ ที่จะอยู่ใน sub Window ตรงนี้นะครับ แต่มีความแตกต่างจาก อาร์ เอส ไอ พอสมควรนะครับ เนื่องจากว่าสมการในการคำนวณเนี่ย ตัว AD Line มักจะใช้ ปริมาณการซื้อขายเข้ามาอยู่ในสมการการคำนวณของเขาด้วยนะครับ ดังนั้นจะค่อนข้างที่จะได้เปรียบมากกว่า อาร์ เอส ไอ แล้วก็แม่นกว่านิดนึงนะครับ จริงๆก็แล้วแต่คนใช้นะครับ แม่นไม่แม่นเนี่ยแล้วแต่กลยุทธ์เลยนะครับ โดยค่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยเราสามารถคำนวณเองได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการคำนวณนะครับ ค่า AD Line จาก Tick Data นะครับ โดยผมเอา Tick Data ใส่เข้าไปให้ ChatGPT แล้วก็ให้ ChatGPT เนี่ยคำนวณตามสมการที่ผมได้ป้อนลงไปนะครับ ตัวอย่างเช่นประมาณนี้นะครับ AD Line เนี่ยเขาก็จะคำนวณอยู่สาม step ด้วยกันนะครับ step แรกนะครับก็จะใช้สมการหนึ่งนะครับ โดยที่เราจะต้องมีราคาสูง ราคาต่ำ แล้วก็ราคาปิดของแท่งเทียนของแต่แต่ละ day มาก่อนนะครับ ถ้าจะเทรด day หนึ่งก็ใช้ของ day หนึ่ง ถ้าจะเทรด เอช วัน ก็ใช้ของ เอช วัน นั่นเองนะครับ จากนั้นให้เราเก็บค่าปริมาณการซื้อขายหรือ volume เอาไว้เรียงเป็นคอลัมน์แบบนี้นะครับ แล้วเราจะมาคำนวณ Money Flow Multiplier หรือว่า เอ็ม เอส Multiplier กันก่อนนะครับ โดยสมการหลักๆก็จะไล่เรียงประมาณนี้ครับ ก็คือให้เอาราคาปิดลบด้วยราคาต่ำนะครับ เอาผลลบเนี่ยมาลบกับราคาสูงลบด้วยราคาปิดนะครับ แล้วก็หารราคาสูงลบด้วยราคาต่ำนั่นเองนะครับ ก็จะได้คอลัมน์นี้ขึ้นมานะครับ เอ็ม เอฟ multiplier นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเอาปริมาณการซื้อขายคูณใส่เจ้า เอ็ม เอฟ multiplier ลงไปนะครับ ก็จะได้ เอ็ม เอฟ volume มา หนึ่ง ตัวนั่นเองนะครับ จากนั้นเมื่อได้ตัวนี้มาแล้วเราก็จับตัวแปรตัวนี้นะครับ มาคำนวณ AD line อีกทีหนึ่งนะครับ โดยที่สมการก็จะเป็น previous AD line นะครับ บวกกับ current period นะครับ money flow volume นั่นเองนะครับ ก็จะได้แบบนี้ขึ้นมานะครับ หมายเหตุนะครับ สังเกตว่า เอ็ม เอฟ multiplier ตรงนี้นะครับ จะมีค่าอยู่ในช่วงระหว่าง หนึ่ง นะครับ กับลบหนึ่ง โดยเมื่อนะครับค่าตัวนี้เป็นบวกนะครับ ราคาปิดนะครับจะใกล้เคียงกับราคาสูงนะครับ แต่ถ้าเกิดค่าตัวนี้เป็นลบนะครับ ราคาปิดจะใกล้เคียงกับราคาต่ำนั่นเองนะครับ โดยคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ อพอให้ ChatGPT คำนวณเราก็จะเห็นว่า อ๋อ โอเค ราคาซื้อขายทองคำเอามาคำนวณกับ volume ให้กลายเป็น AD line กราฟมันก็จะได้ประมาณนี้นั่นเองนะครับ เวลาเราจะซื้อนะครับ เราก็จะซื้อในราคาที่ต่ำๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ขายในราคาสูงนะครับ ณ ช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับ จากช่วงนี้เราก็จะซื้อนะครับ มาขายตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้ตัวอย่างการใช้ AD Line อาจจะใช้ได้หลากหลายนะครับ จะใช้เหมือน อาร์ เอส ไอ ก็ได้นะครับ ที่จะดู Overbought Oversold นะครับที่เส้น เจ็ดสิบ สามสิบ นะครับ หรือว่าเราจะใช้ในการดู Divergence ก็สามารถทำได้นะครับ โดยวิธีการดู Divergence เนี่ย เราก็จะเข้ามาดูพฤติกรรมของกราฟราคา แล้วก็พฤติกรรมของ AD Line เนี่ยถ้าเกิดมันขัดกันไปคนละทิศละทางเท่าไหร่นะครับ นั่นหมายถึงว่าเกิด Divergence แล้วนะครับ เช่นตรงนี้เป็นขาขึ้น แต่ AD Line แจ้งว่าเป็นขาลง อันนี้ก็จะเป็น Divergence อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็สามารถทำนายได้ว่าในอนาคตนะครับ อาจจะมีการปรับตัวของราคาที่จะต่ำลงนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้ามันไปทิศทางเดียวกันนะครับ อาจจะหมายถึงว่าราคาสามารถวิ่งไปในทางทิศทางเดียวกัน เช่น AD Line จากจุดต่ำสุดตรงนี้นะครับ ลากขึ้นมาตรงนี้เป็นทิศทางแนวโน้มขาขึ้น สอดคล้องกับชาร์ต price ตรงนี้นะครับ ที่ราคาต่ำนะครับ การทำ low ตรงนี้นะครับ น้อยกว่าทำ low ใหม่นะครับทำให้ทิศทางการวิ่งของ ราคาเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ สูงขึ้นนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นแนวโน้มขาขึ้นนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ โดยคอนเซปต์ของเขานะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างการเข้าไม้ buy ของกลยุทธ์ที่ผมจะแจกนะครับ กลยุทธ์นี้นะครับ เราจะเข้านะครับต่อเมื่อ อี เอ็ม เอ นะครับ ต้องต้องต้องเกริ่นอย่างนี้นะครับ เราจะไม่ได้ใช้ตัว AD Line เป็น indicator เดียวนะครับ แต่เราจะใช้ อี เอ็ม เอ หรือ เอส เอ็ม เอ นะครับ เข้ามาอยู่ในกลยุทธ์ด้วยนะครับ โดย period ของ เอ็ม เอ ของเราจะใช้ period ห้าสิบ นั่นเองนะครับ เมื่อราคาอยู่เหนือ เส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ จะหมายความว่า โอกาส buy มีขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้า AD Line นะครับ ใน candle ที่หนึ่งถึง candle ที่สามนะครับ มีค่ามากกว่า candle ที่หนึ่งนะครับ หมายความว่าตรงนี้เราจะตีเข้าไปเลยให้เป็นแนวโน้มขาขึ้น แล้วก็จะทำการ buy ทองเข้าไปนะครับ ซึ่ง อาร์ อาร์ นะครับ จะอยู่ที่ประมาณถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณหนึ่งต่อสอง หรือว่าหนึ่งต่อ สองจุดห้า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้า ใครถนัดการใช้ Martingale นะครับ เราสามารถใช้ Martingale ร่วมเข้าไปได้นะครับ ซึ่งสมการการใช้ Martingale นะครับ เดี๋ยว เราจะไปดูในส่วนของ fxDreema ต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะเห็นสัดส่วนนะครับ เอส แอล ต่อ ที พี ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ ปิดไปแล้วกำไรหนึ่งไม้นะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆหนึ่งปีครับกำไร สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ สำหรับการเทรดทองตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ ถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเขียน fxDreema กันเลยนะครับ เอาละครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าตาของ EA ที่เราเขียนมานะครับ จะเป็น AD Line EA นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูที่ constant กันนะครับ constant เนี่ยเราจะ มีอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ได้แก่นะครับ initial lot นะครับ แล้วก็มี เอส แอล ที พี นะครับ เอส แอล ก็จะตั้งอยู่ สองพัน นะครับ แล้วก็ ที พี อยู่ สี่พันแปดร้อย จุดนะครับ Candle ไอ ดี นะครับ ก็ setting ไว้ หก นะครับ ซึ่ง เมื่อกี้อาจจะบอกว่า สาม นะครับ น่าจะจำผิดนั่นแหละ จริงๆก็เป็น หก นะครับ แล้วก็วิธีการลบนะครับ เปลี่ยนจาก pip เป็น point นะครับ ให้ลบรูตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมต้องการให้มันเป็นเป็น point นะครับ เพราะว่ามันจะดูง่ายกว่าสำหรับผมนะ แต่ถ้าเกิดใครใครต้องการที่จะให้เป็น pip ก็ใส่รูไว้เหมือนเดิม แล้วก็ลบเหลือ ยี่สิบ ตรงนี้ได้นะครับ ก็จะเป็น ยี่สิบ pip นะครับ ส่วน variable นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวคูณ martingale นะครับ อันนี้ผมตั้งใจจะใส่สมการ martingale ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้การออกหลอตเนี่ยเป็นแบบ martingale อัตโนมัติ ซึ่งจะปรับใช้ในในสมการตรงนี้นะครับ เป็น Dynamic Martingale ถ้าเราเปลี่ยน เอส แอล ที พี ตรงนี้นะครับ มันก็จะ Martingale เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เช่นถ้าเป็น สองพัน หาร สี่พันแปดร้อย มันอาจจะเป็น Martingale คูณ หนึ่งจุดสี่ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ อันดับแรกนะครับ บล็อกแรกนะครับ ก็จะใช้ notate นะครับ notate จริงๆจะใช้ notate by ก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมก็ใส่เป็น either buy or sell ไปนะครับ จากนั้นนะครับให้ลากบล็อก condition มานะครับ บล็อก condition ตัวนี้จะมี สอง ตัวนะครับลากมาแบบนี้ บล็อกแรกนะครับ ผมก็จะตั้งชื่อว่า candle ไอ ดี หนึ่ง มากกว่า เอส เอ็ม เอ นะครับ เวลาป้อนนะครับ ผมก็จะป้อน candle ไอ ดี นะครับ เป็นราคาปิดนะครับของ candle ไอ ดี หมายเลขหนึ่งนะครับ มีค่านะครับมากกว่านะครับ เส้น เอส เอ็ม เอ นะครับ ห้าสิบ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น simple นะครับ เป็น เอส เอ็ม เอ ของ ไอ ดี หนึ่ง นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับบล็อกนี้นะครับจะเป็นของ ไอ ดี หก นะครับจริงๆก็ทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือ ไอ ดี หนึ่ง นะครับเอาขอโทษนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี หก นะครับ หมายว่า candle ไอ ดี หก นะครับ มีค่ามากกว่า เอส เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ ของ candle ไอ ดี หก นะครับ เมื่อได้ สอง ตัวมาแล้วนะครับ เราต้องการที่จะเชื่อม สอง บล็อกนี้ครับ ด้วยคำว่า and นะครับ หรือบล็อก and นะครับ หมายความว่าเงื่อนไขจะผ่านได้ก็ต่อเมื่อสองบล็อกนี้ สอง condition นี้เป็นจริงเท่านั้นนะครับถ้าเกิดบล็อกใดบล็อกหนึ่งไม่เข้าเงื่อนไข เขาก็จะไม่วิ่งผ่านลงมายังบล็อกต่อไปนั่นเองนะครับ ส่วนบล็อกนี้นะครับจะเป็นบล็อก condition เหมือนกันนะครับ โดยที่เราจะตั้งแบบนี้ครับว่าถ้าเส้น AD line ไอ ดี หนึ่ง นะครับ มีค่ามากกว่าเส้น ไอ ดี line AD line ไอ ดี ที่ หก นะครับ ก็จะให้เข้าเงื่อนไขก็จะวิ่งลงมาในบล็อกต่อไปนะครับ จะเป็น once per bar นะครับ จะอนุญาตให้ tick วิ่งผ่านได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ ต่อ หนึ่ง บาร์นั่นเองนะครับ จากนั้นเราจะใช้สมการนี้นะครับ เพื่อคำนวณ ตัวคูณ martingale กันนะครับ สมการนี้จะช่วยให้เรา martingale ได้แบบไม่ ไม่เป็นการ betting นะครับ ไม่เป็นการ betting มากจนเกินไป พอร์ตจะแตกยากกว่าการคูณที่เยอะนะครับ เช่นบางคนอาจจะคูณ สาม คูณ สี่เงี้ยนะครับ ถ้าทุนไม่หนาพอนะ อาจจะทำให้ พอร์ตแตกได้นะครับ ดังนั้นเราจะใช้สมการ แบบนี้ครับว่า multiplier นะครับ martingale เท่ากับนะ stop loss นะครับ บวกกับ take profit นะครับ แล้วก็หารด้วย take profit แบบนี้นะครับ ก็จะได้ตัวคูณ martingale ออกมานะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เมื่อกี้ นะผม ใช้ stop loss อยู่ที่ สองพัน จุดใช่ไหมครับนะบวกไป ที พี นะครับ สี่พันแปดร้อย จุดนะครับ เท่ากับ หกพันแปดร้อย นะครับ หารด้วย ที พี นะครับ สี่พันแปดร้อย นะครับ เราก็จะได้ตัวคูณ martingale แค่ หนึ่งจุดสี่ นั่นเองนะครับ สมมุติว่าผิด ออกไม้แรกผิดนะครับ ไม้ที่สองหลอดก็จะคูณไป หนึ่งจุดสี่ นะครับ แล้วก็ถ้าผิดอีกหลอดก็จะคูณไป หนึ่งจุดสี่ นั่นเองนะครับ ข้อดีของการทำตัวแปรคูณ martingale แบบนี้นะครับ มันจะคำนวณให้อัตโนมัติเมื่อเราเปลี่ยนสัดส่วนของ เอส แอล ที พี นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ บล็อก buy นะครับบล็อก buy ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการป้อนนะครับ คำสั่ง buy now ก็คือออก buy เลยนะครับ ล็อตตัวนี้ก็จะเป็น initial lot นะครับล็อตแรกนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวแปรคูณตัวคูณ martingale นะครับ อืม แล้วก็ตั้ง เอส แอล ที พี ตามปกตินะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบล็อก formula นะครับ ซึ่งวิธีการทำงานแต่ละบล็อกเนี่ย เพื่อนๆสามารถกลับไปย้อนดูในคอร์สฟรีได้นะครับ แต่ถ้าเกิดดูคอร์สฟรีของของเราหรือว่าของอาจารย์ท่านอื่นแล้วยังไม่เข้าใจนะครับ ก็สามารถซื้อคอร์สพรีเมียมนะครับของเราได้ โดยวิธีการสอนเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ จะเข้าใจได้ง่ายขึ้นกว่านี้มากๆนะครับ โดยมีอาจารย์พิกรนะครับ คอยดูแลคอย เป็นคนตอบคำถามในกลุ่มอยู่นะครับ สนใจก็คลิกใต้ ลิงก์นี้ได้นะครับ เดี๋ยวจะมีแทรกเอาไว้ให้นะครับ เมื่อทำการ backtest แล้วนะครับ ก็จะเห็นแบบนี้ครับว่า กำไรนะครับอยู่ที่ สามพัน กว่านะครับ สามพัน กว่าเลยนะครับ แล้วก็ ดอดาวเนี่ยมีแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นิดเดียวนะครับ relative drawdown หมายความมันลากแค่แค่เท่านี้แหละครับ ลากได้ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สี่ร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็ maximum drawdown นะครับ จุด peak จุด peak ของ ของ balance แล้วก็จุดต่ำสุดนะครับของ balance นะครับ มีค่าอยู่ที่ แปดร้อย กว่านะครับ คิดเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ ของ balance ทั้งหมดนะครับ อัตราการชนะก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ด้วย อาร์ อาร์ ที่เยอะนะครับ แล้วก็คูณ martingale เข้าไปนะครับทำให้ ผลกำไรเนี่ย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Profit Factor อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ เทรดกันใน Time Frame เอช โฟร์ นะครับ หรือว่าชั่วโมงที่สี่นะครับ คู่เงินทองคำนะ ก็ เพื่อนๆลองเขียนตามแล้วก็ลองทดสอบ Backtest ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามชมนะครับ ติดตามผลงานของเรา EA Forex Center มาโดยตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ